คำพูดของแป้งทำให้นัทเงียบไป เขาเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดเรื่องชาติภพแต่ไม่เคยใส่ใจ แต่คราวนี้มันแตกต่างกัน เพราะในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกเหมือนเคยเห็นสถานที่ในฝันนั้นจริงๆ แม้ไม่เคยไปที่ไหนเลยนอกจากหมู่บ้านเล็กๆนี้ แต้งแนะนำให้นัทไปพบยายจัน หญิงชราที่อาศัยอยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปทางป่าชายทุ่ง ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะลือกันว่ายายรู้เรื่องวิญญาณและมีญาณทิพย์ นัทลังเลอยู่พักใหญ่ แต่ความกดดันจากฝันที่กัดกินใจทำให้เขาตัดสินใจเดินทางไปหายายจันในบ่ายวันเดียวกัน โดยมีแป้งตามไปด้วย บ้านของยายจันเป็นกระต๊อบไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่กลางไร่มันสำปะหลัง ดูเก่าและเงียบจนเหมือนไม่มีคนอยู่ แต่ทันทีที่พวกเขาก้าวขึ้นบันไดบ้าน เสียงเรียกเบาๆดังขึ้นจากในบ้าน ราวกับยายจันรู้ล่วงหน้าว่าพวกเขาจะมา เข้ามาสิ เด็กหนุ่มที่ฝันถึงหญิงสาวในป่าใช่ไหมล่ะ เสียงหาบพร่าของยายจันทำให้นัทขนลุกโดยไม่รู้ตัว เขานั่งลงบนพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อยายจันเริ่มเล่าเรื่องบางอย่าง